สวัสดีฮะพบกันที่ช่อง kickoff to you กันอีกเช่นเคยนะฮะ เคยโดนเหยียดหนักซนเผยว่าคว่ำเยอรมนีได้เหมือนเป็นการล้างแค้นซน ฮึง-มิน ระบุตอนที่เกาหลีใต้ชนะเยอรมนีในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด มันเหมือนเป็นการล้างแค้นที่ทำให้ตนสะใจสุดๆ เพราะสมัยที่เล่นอยู่เมืองเบียร์ตนเคยโดนเหยียดผิวและเหยียดเชื้อชาติหนักมาก โดยบอกว่าปกติตนชอบปลอบคนที่กำลังซึมเศร้า แต่หนนั้นมันต่างออกไปซน ฮึง-มินกองหน้าคนดังของท็อตแน่มฮ็อทสเปอร์เปิดเผยว่าการพาทีมชาติเกาหลีใต้เอาชัยชนะเหนือเยอรมนีในรอบแบ่งกลุ่มศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ได้นั้นมันเป็นเหมือนการล้างแค้นสำหรับตน หลังจากตนเคยโดนเหยียดผิวและเหยียดเชื้อชาติอย่างรุนแรงสมัยเล่นอยู่ในเยอรมนีซนเข้าไปฝึกฝีเท้าที่อะคาเดมี่ของฮัมบูร์กเอสฟาลในปี สองพันแปด ผ่านทางโปรเจกต์พัฒนาเยาวชนของสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ โดยตอนนั้นเขาเพิ่งมีอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้น ก่อนจะขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ของที่นั่นได้ในปี สองพันสิบ และจากนั้นก็ย้ายไปเล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนในปี สองพันยี่สิบสาม แข้งเลือดโสมขาวอยู่กับเลเวอร์คูเซนได้ราว สอง ปีก่อนจะถูกสเปอร์ดึงไปร่วมทัพ ซึ่งเขาก็พัฒนาฝีเท้าได้จนสามารถทำผลงานได้โดดเด่นทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ ขณะที่ในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด นั้นเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำประตูให้เกาหลีใต้เอาชนะเยอรมนีรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F ได้จนทำให้อินซีเรกเป็นบ๊วยของกลุ่มและตกรอบแบบสุดช็อกทั้งที่มีดีกรีเป็นแชมป์เก่า แข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีเผยว่าผมย้ายไปอยู่ที่เยอรมนีตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นวัยรุ่น และผมก็ต้องเจอกับความยากลำบากหลายอย่าง ผมต้องเจอกับช่วงเวลาที่คาดไม่ถึงหลายช่วง ผมโดนเหยียดหนักมากๆ ในตอนที่ผมเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น ผมเคยคิดอยู่หลายครั้งว่าสักวันหนึ่งผมต้องล้างแค้นให้ได้ ปกติแล้วเวลาที่เห็นคนร้องไห้นะผมจะเข้าไปปลอบพวกเขาและกอดพวกเขานะ แต่ตอนที่ได้เห็นคนเยอรมันร้องไห้เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าได้ล้างแค้นผ่านทางการทำสิ่งที่ผมชอบหมายถึงการเล่นฟุตบอลเลยล่ะเอาละฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่อง kickoff to you ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ